ท่านพี่ แม่นางฝีมือเจ้าไม่เลวเลยทีเดียว ถึงกับทำให้น้องสาวของหลินเว่ยวี่ตกอยู่ในสภาพนี้ได้ ท่านพี่ ท่านรีบช่วยข้าฆ่านางสวะนี่ เพราะนางทำให้ข้าต้องอับอาย เจ้าคนไม่ได้เรื่องหุบปากซะ เจ้ายังขายขี้หน้าไม่พอหรือไง เอ๊ะ น้องสู้ไม่ได้ พี่ขึ้นแทนงั้นเหรอ หลินเว่ยวี่ศิษย์ฝ่ายในสำนักเจียหลาน ได้ยินมาว่าหากได้เป็นศิษย์ฝ่ายในของยอดเขาเจียนหลาน ทุกคนล้วนเป็นผู้มีพรสวรรค์ที่โดดเด่น คิดไม่ถึงเลยว่าพี่สาวของหลินชิงวี่จะมีที่มาเช่นนี้ วันนี้ข้าแค่มานำตัวน้องสาวไม่เอาไหนของข้าไป พวกเจ้าใครกล้าขวางข้าก็ลองดู ข้าไม่ได้ออกจากสำนักมานาน ยังไม่เคยต่อสู้กับศิษย์ฝ่ายนอกสำนักเลยสักครั้ง เมื่อเจ้าเป็นศิษย์สำนักฝ่ายใน น้องสาวเจ้าเป็นศิษย์สำนักฝ่ายนอก นี่เป็นเรื่องแท่นประลองชี้เป็นชี้ตายของสำนักฝ่ายนอก ศิษย์สำนักฝ่ายในอย่างเจ้าไม่ควรยุ่ง ท่านนักพรตประลองกระบี่เรื่องนั้นข้ามีวิธีของข้า เจ้าคือหยินโยสินะ ข้าว่าเจ้าเป็นคนหยิ่งทะนงในตัวเอง วันนี้แม้ว่าเจ้าจะชนะน้องข้าได้ แต่ก็เพราะว่าอาศัยความสามารถภายนอก ไม่ได้ใช้พลังของเจ้าเอง จากนิสัยของเจ้าต่อให้ฆ่าน้องข้าได้ ก็ยากที่จะภูมิใจ งั้นเอาอย่างนี้ดีหรือไม่ ความผิดของหลินชิงวี่ให้ข้าผู้เป็นพี่สาวชดใช้แทน ป้ายคำสั่งนี้คนทั้งแผ่นดินต่างก็อยากได้ คิดจะขึ้นยอดเขาเจียหลาน เพื่อเข้าเป็นศิษย์สำนักฝ่ายในนั้น ยากยิ่งกว่าขึ้นสวรรค์ หากเจ้ามีป้ายนี้ เจ้าจะสามารถเข้าร่วมการคัดเลือกเป็นศิษย์สำนักฝ่ายในที่10 ปีมีเพียงครั้งเดียวได้ นี่เป็นสมบัติที่ข้าได้มาอย่างยากลำบาก เดิมทีคิดจะเอาไว้ให้น้องสาวที่ไม่เอาไหนของข้า วันนี้เอามาเป็นของแลกกับชีวิตนางก็แล้วกัน หลินเว่ยวี่สินะ แม้ว่าจะเป็นศัตรูไม่ใช่สหาย แต่ข้าชอบนิสัยของเจ้า การฆ่าหลินชิงวี่โดยไม่ได้ใช้กำลังของตัวเอง ก็ทำให้ข้ารู้สึกไม่ภูมิใจอยู่บ้าง วันนี้ข้าจะไว้ชีวิตนางก็แล้วกัน แต่ครั้งหน้า ครั้งหน้า ข้าจะไม่ปราณีนางอีกแล้ว พูดได้ดี ไม่รู้ว่าจะได้มีโอกาสพบเจ้าที่ยอดเขาเจียหลานอีกครั้งไหม กลับไปกับข้าจำศีล3 ปี ห้ามออกจากเขาหลินหลานเฟิงแม้แต่ก้าวเดียว โอ้ไม่น่าเชื่อศิษย์พี่หยินโยจะได้รับป้ายของสำนักหลัก เช่นนี้ก็สามารถเข้าเป็นศิษย์สำนักเจียหลานได้แล้วสิ อย่างน้อยในอนาคตต้องบรรลุชนชั้นปรมาจารย์การต่อสู้ พวกเรากำลังเป็นพยานแห่งประวัติศาสตร์ ป้ายนี้แค่ให้สิทธิ์ในการเข้าร่วมเท่านั้น การคัดเลือกศิษย์สำนักฝ่ายในที่10 ปีมีครั้ง จะมีผู้มีพรสวรรค์จากเมืองต่างๆเข้าร่วมมากมาย คนที่ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นคนหนึ่ง ต่อให้ได้ป้ายคำสั่งมาก็ใช่ว่า จะรับประกันว่าจะสามารถเข้าเป็นศิษย์เขาเจียหลานได้ แต่ยินโยมักจะสร้างปาฏิหาริย์อยู่เสมอ ตอนนี้ข้าเป็นแค่คนไร้ประโยชน์ อนาคต เมื่อยินโยได้เป็นปรมาจารย์การต่อสู้ มารับช่วงอาจารย์เจ้าสำนักเขาหลัวหยุนเฟิงแทนข้า เมื่อถึงเวลานั้นข้าจะได้ตายตาหลับ อาจารย์ห้ามพูดเช่นนี้อีกรู้ไหม อาจารย์จัวเทียน วิชาแพทย์ของหยินโยนั้นไม่มีผู้ใดเทียบได้ ต่อให้เป็นโรคร้ายแรงแค่ไหน นางก็สามารถรักษาได้ ท่านวางใจ นางจะต้องหาวิธีรักษาท่านได้อย่างแน่นอน วิชาแพทย์ทั่วไปของแก๊งมังกร รักษาโรคเส้นลมปราณไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นจะมีเทคนิคพิเศษอะไรที่ใช้ได้มั่งนะ ฉันดูตำราลับของแก๊งมังกรมาก็ตั้งเยอะ จะต้องหาวิธีได้แน่ อ่ะ เทคนิคแมลงพิษชนเผ่าเหมียว จำได้ว่า ด้านในอธิบายเรื่องเส้นลมปราณของมนุษย์ ว่ายังไงนะ อ๋อใช่ หนอนไหมหิมะ ในตำราบอกไว้ว่าสามารถใช้เส้นไหมของหนอนหิมะมารักษา เพื่อฟื้นฟูเส้นลมปราณได้ ขอเพียงแค่ให้อาจารย์กับหนอนไหมหิมะรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน หนอนไหมหิมะจะต้องอยู่ในที่ที่หนาวเย็น ถามจวินเย่หลีดีกว่า ข้ารู้ว่าเจ้าต้องมีวิธี ฮ่าฮ่า ข้าคิดวิธีรักษาอาจารย์ได้แล้ว ขอแค่เราหาหนอนไหมหิมะเจอ ก็จะฟื้นฟูเส้นลมปราณของอาจารย์ได้ หนอนไหมหิมะงั้นเหรอ ข้าจำได้ว่าทางทิศเหนือของสำนักเจียหลาน มีสถานที่ที่ถูกเรียกว่าดินแดนไกลโพ้น ที่นั่นมีอากาศหนาวเหน็บ ธารน้ำแข็ง ไม่เคยละลายมานับหมื่นปีแล้ว แทบจะไม่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ เหมาะที่จะเป็นที่อาศัยของหนอนไหมหิมะ ดีเลย งั้นเรามุ่งหน้าไปที่นั่นกัน
ดินแดนไกลโพ้น ฟิวฟิวจวินเย่หลี พวกเรามาที่นี่ก็5 วันแล้ว สิ่งเดียวที่พบเจอคือเหล่าอสูรมา แม้แต่เงาของหนอนไหมหิมะสักตัวก็ยังไม่เห็นนะ
ดินแดนไกลโพ้นแบ่งเป็นเหนือใต้ พวกเราเดินทางลงมาจากทางเหนือ ภูเขาหิมะที่เห็นด้านหน้าก็คือทางใต้ ดูท่ามีเพียงที่นี่ที่จะสามารถหาหนอนไหมหิมะได้แล้ว
งั้นจะรออะไรรีบไปกันเถอะ ฟิวฟิว
หืม โอ้โห ที่แท้ก็หมาป่าหิมะแห่งดินแดนไกลโพ้น พวกมันอยู่ที่นี่มานาน ไม่เคยเห็นมนุษย์มาก่อน ดูท่าเราคงจะถูกมันหมายตาเป็นอาหารจานใหญ่ของพวกมันเข้าแล้ว
ยังไม่รู้ว่าใครจะเป็นอาหารของใครกันแน่ คืนนี้เรามีอาหารเย็นกินกันแล้ว ฟิวฟิวฟิวแอะอาโฮโฮ
แย่แล้ว รีบหนี
เกิดอะไรขึ้น ทำไมเราต้องหนีด้วย
หมาป่าที่อยู่บนยอดเขาคือราชาหมาป่า มันใช้เสียงคำรามทำให้เกิดหิมะถล่ม หลังจากที่เราถูกฝังไว้ใต้หิมะแล้ว พวกมันค่อยมาแบ่งอาหารกัน คลื่นชู
ไม่รู้ว่าเพราะอะไร ทุกครั้งที่แนบชิดกับอ้อมอกของเขา มักจะทำให้รู้สึกคิดถึง
คลื่น เราคงต้องอยู่ในถ้ำนี้สักระยะหนึ่ง
มีท่านอยู่ด้วย จะอยู่นานแค่ไหนก็ได้ 10 นาทีต่อมา จวินเย่หลี ข้าหนาว
แม้ว่าข้าจะสูญเสียพลังวิญญาณไป แต่ร่างกายที่ผ่านการฝึกฝนมา คงเหมือนเดิม อากาศหนาวเย็นของที่นี่ไม่อาจทำอะไรข้าได้ แต่สำหรับหยินโยกลับไม่เป็นเช่นนั้น หนำซ้ำยิ่งจะทำให้ร่างกายของนางได้รับผลกระทบอีกด้วย หยินโยไอเย็นเหมือนปีของที่นี่จะค่อยๆแทรกซึมเข้าร่างกายของเจ้า มีเพียงวิธีเดียว คือต้องใช้ไออุ่นจากร่างกายข้าทำให้เจ้าอุ่นขึ้น
ไม่ได้ มีเสื้อผ้ากั้นอยู่ ทำให้ได้ผลไม่ดีนัก อบอุ่นไม่พอ ยินโย ข้าต้องถอดเสื้อผ้าเจ้า ให้ร่างกายเราสัมผัสกัน ความอบอุ่นจากร่างกายข้าถึงจะส่งถึงเจ้าได้ ได้ จวินเย่หลี ข้าเวียนหัว ข้าหายใจไม่ออก แย่แล้ว ไอเย็นทำให้นางหายใจลำบาก นี่เป็นเวลาคับขัน ข้าจำเป็นต้องให้อากาศแก่นาง ยินโย รู้สึกดีขึ้นหรือยัง ยังเวียนหัวอยู่ไหม โชคดีที่ท่านมอบอากาศให้ข้า ข้ารู้สึกดีขึ้นมากแล้ว แต่จวินเย่หลี ที่นี่ถูกหิมะปิดตาย พวกเราจะออกไปได้ยังไง วางใจ ข้าจะต้องพาเจ้าออกไปจากที่นี่ให้ได้ ข้าเชื่อท่าน มีเพียงต้องใช้ยันบรรลัยกัลป์เพื่อละลายน้ำแข็งพวกนี้ แต่อานุภาพการระเบิดของยันนั้นรุนแรง ถ้าติดยันไว้ที่ปากถ้ำ ข้ากับยินโยอาจถูกฝังอยู่ในนี้ จากการถล่มของหิมะ วิธีเดียวคือข้าต้องห่อหุ้มเปลวเพลิงที่เกิดจากยันไว้ในมือของข้า แล้วใช้มือนี้ทะลวงปากถ้ำ จวินเย่หลี ไม่นะ เช่นนั้นมือของท่าน ข้ามีร่างกายศักดิ์สิทธิ์เปลวไฟแค่นี้ ทำให้ข้ารู้สึกเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นเอง ไม่สามารถทำร้ายร่างกายข้าได้ เด็กดีเจ้าพักผ่อนเถอะ ข้าจะพาเจ้าออกไปเอง เปลวไฟนี้คงทำให้เขาเจ็บปวดมากสินะ ครืน แอ ยังกล้าปรากฏตัวออกมาอีก ถ้าไม่ใช่เพราะเจ้า ข้ากับยินโยคงไม่ต้องติดอยู่ในถ้ำ ยินโยก็ไม่ต้องเจ็บปวดทรมาน ข้าจะให้เจ้าตายเพื่อเป็นการไถ่โทษ ชึก แอง โอ้โห ฮิวฮิวฮิว เมื่อครู่อันตรายมาก หากไม่ใช่เพราะพวกเรามาทันเวลาแล้วก็ เกรงว่าพวกเจ้าคงจะได้กลายเป็นอาหารพวกมันไปแล้ว เมื่อครู่มองไกลๆทำให้เห็นไม่ชัด แต่ตอนนี้มองเห็นใกล้ๆ ผู้ชายคนนี้ไม่ธรรมดาทีเดียว ทั้งสง่าและสูงศักดิ์ เป็นบุรุษรูปงามที่ยากจะพบเห็นบ่อยนัก ไม่รู้ว่าคนที่อยู่ในอ้อมแขนเขาเป็นใคร จะพูดว่าไม่ได้ต้องการความช่วยเหลือจากพวกเจ้าเลยสักนิด ก็จะดูไม่ดี เนื่องจากพวกเขาก็มีเจตนาดี ยิ่งไปกว่านั้นพวกเขามีจำนวนมาก จะต้องมีค่ายอยู่ไม่ไกลจากที่นี่ สามารถขอที่พักจากพวกเขาเพื่อพักผ่อน จะได้มีน้ำซุปอุ่นๆให้ยินโยอบอุ่นร่างกาย เมื่อครู่ขอบคุณแม่นางที่ยื่นมือเข้ามาช่วย ภรรยาข้าได้รับไอเย็นเข้าไป ไม่ทราบว่าพอจะให้ที่พักพวกเราได้ไหม และขอน้ำซุปอุ่นสักถ้วยให้ภรรยาข้า ได้อยู่แล้ว เชิญตามข้ามา ที่แท้ผู้หญิงคนนั้นก็คือภรรยาของเขานี่เอง เขาดูจะเป็นห่วงภรรยามาก ปุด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  ยินโยได้ดื่มซุปแล้ว เจ้ารู้สึกอุ่นขึ้นบ้างหรือยัง ข้ารู้สึกดีขึ้นมากแล้ว รู้สึกอุ่นๆในท้อง ท่านก็ดื่มด้วยสิจะได้รู้สึกอุ่นขึ้น ได้ ข้าจะลองชิมดู ผู้ชายผู้นั้นปฏิบัติต่อภรรยาดีมาก ป้อนน้ำซุปให้นางดื่มทีละคำ จริงด้วยทั้งรูปงามทั้งดีต่อภรรยา ทำไมข้าไม่พบผู้ชายแบบนี้มั่งนะ ใช่ เขาช่างอ่อนโยนกับภรรยา จนข้ารู้สึกอิจฉา ถ้าเขาเป็นสามีข้าก็คงจะดี ข้านี่ ข้ากำลังคิดเลอะเทอะอะไร